ใช่รตีลวงค่ะ
โอ้ยยังไงดีคะโอ้เรื่องนี้
กระแสกำลังแบบโอ้โหดีมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็กำลังครึ่งเรื่องแล้วด้วยอืม
อืม คุณเป็นยังไงคะเรื่องนี้
อ้าย
เออ <laughs> ทำไมถอนหายใจก่อนเลยอ่ะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะคือตอนแรกที่ได้รับ บทได้อ่านก็แบบเอ้ยเราอ่านแบบเฮ้ยครึ่งแรกคือดีนะก็แบบเอ้ยดูแบบใสๆมากดูแบบมองโลกในแง่ดีไม่ทันคนอย่างเงี้ยค่ะเอา
อืม อืม ดีนะ หลังๆคุณเหรอ
เอาตายแล้วเลย หลังๆนี่คือแบบเอ้า เป็นเหมือนแบบอาการ panic เจอเหตุการณ์หนึ่งไงคะมันก็จะทำให้เราเปลี่ยนแบบ
เออ
character ไปเลย
อืม
เป็นคนโลก
เป็นคุณมัวไปเลยเหรอ
เป็นบ้า
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่เป็นแบบอาการ panic เป็นแบบ เฮ้ยไม่ใส่เหมือนตอนแรกๆค่ะตอนนี้ก็น่าจะมาถึงตอนนั้นแหละแบบ
เออ
เพี้ยนนะคะไปเป็นเพี้ยนใช่ค่ะอืม
เริ่มแล้วใช่ไหม เออมันตรงกับชีวิตจริงเยอะมากขนาดไหนคะ
โอ้ยไม่ โอ้ยไม่ค่ะ
มันไม่ขนาดเลยเหรอ
การแสดงล้วนๆค่ะ
การแสดงล้วนๆเลย การแสดงล้วนๆเลย
เฮ้ยแต่คนชมหนูนะเขาบอกว่าเธอไม่ได้แสดงหรอกเธอเป็นของเธอเนี่ยแหละ
เออ เหรอ
เพื่อนหนูแซวเพื่อนหนูแซวบอกไม่ใช่การแสดง
โอ้ยต้องเชื่อเพื่อนนะเพราะว่าเพื่อน
เอาเหรอ
อ๋อเพื่อนใกล้ชิดเราที่สุด
แม่คิดว่าการแสดงโถเอาชีวิตจริงเหรอเพิ่งรู้
เออ เอาจริงมันเหมือนกับชีวิตจริงเยอะไหมตรงกับชีวิตจริงเยอะไหม
ไม
ไม่เลยเหรอ
่ ไม่ค่ะ โอ๊ย
อ่ะ feedback เป็นไงบ้างกับเรื่องงาน
ก็ดีค่ะแบบเออคนก็แบบอีนี่มันเล่นโรคจิตด
เอีอ
ก็แบบโอ๊ยฟังแค่นี้หนูก็แบบโอ๊ยดีใจแล้ว
เออ
เพราะจริงๆเราแบบใส อ่ะ character หนูอะเหมือน character part แรก
ก่อนหน้าก่อนหน้าเออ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 
อันนั้นอ่ะหนูใช่ใสๆใช่เลยแต่คือหลังไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะนั่นคือการแสดงค่ะอืม
แต่บ้านหลังไม่ใช่นะ เออ
อ๋อพี่เพื่อนนี่คือเรื่องแรก
อืม
ก็แบบแต่ว่าก็ผ่านแบบงานแบบตามงานช่อง
อืม
บ่อยมากหลายปีมากก็แบบเอ้ย ดูแบบอยากทำงานด้วยจังก็แบบโอเคฝันเป็นจริงก็คือฝันเป็นจริงและได้ทำงานแบบเออได้เล่นละครกับพี่เพื่อนก็น่ารักมากก็เหมือนแบบลุคของเขาแหละก็
อืม
เออน่ารักแต่ชิปปี้เล่นสามเรื่องแล้วค่ะนี่เรื่องที่สามแหละอืม <laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะ
เบื่อยังเบื่อชิปปี้ยัง
เพราะเราเล่นสามเรื่องเราไม่ต้องพูดเลยแต่เรื่องพี่เพื่อนก็คือแบบเออเรื่องแรก
เออ แต่สายตาแพรวๆมากเลยนะ สายตาแพรวๆมากเลยนะคุยเรื่องพี่เพื่อนเนี่ย
<laughs> จริงเหรอ ไม่เราก็แบบให้เกียรติแบบเพื่อนร่วมงานทุกคนแต่ว่าเออพี่เพื่อนน่าร
เอัอ
ก <laughs> อืม
ยังไงพอได้ร่วมงานลงสนามจริงกับคุณเพื่อนเขาเป็นยังไงคะในกองละครเนี่ยเราเล่าให้ฟังหน่อย ทำไมมันไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่คือเหมือนแบบ อ่ะสมมติมีอยู่ฉากหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ ต้องแบบร้องไห้เพราะว่าคือพี่เพื่อนคือข่มเราด่าเราอย่างเงี้ย แต่หนูแบบมองเขาแบบ
ทำไมน่ารักจัง
ทำไมยังด่าแล้วยังแบบไม่กลัวเลยหนูไม่กลัวเลยอ่ะพี่เพื่อนแบบด่าไม่เจ็บเลยแบบน่ารักอ่ะด้วย
เออ
character ของเขาอะว่าแบบแล้วเราต้องร้องไห้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม เธอหลงเขาเหรอหรือยังไง
ไม่ได้หลงดูการแสดงชื่นชมการแสดงอยู่พี่เพื่อนแบบ
<laughs> เออ เขาน่ารักทั้งในจอและนอกจอไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ตอบแบบมั่นใจ
ไม่คิดเลยอ่ะ
ตอบแบบมั่นอกมั่นใจเวอร์
เฮ้ยทำไมหนูไม่คิดเลยเนาะ น่ารักอะน่ารักทุกคนค่ะไม่ใช่แค่พี่เพื่อนค่ะน่ารักทุกคนโอ้ยหนูไม่มีสเปคแต่หนูแค่แบบถ้าผู้ชายคนไหนแบบยิ้มเก่งแสดงว่าเขาแบบน่าจะอารมณ์ดีซะแบบ
อืม อืม
90% ของชีวิตเขาถูกไหมคะ
แล้วปลื้มเขาก่อนหน้านี้มาแล้วใช่ไหมปลื้มในฐานะแบบเพื่อนคณิน
ไม่ แค่เห็นแบบผ่านๆแต่ไม่ได้แบบถึงขั้นปลื้มอย่างเงี้ยเขาแบบ
เออ
แบบผู้ชายคนนี้แบบยิ้มแบบ
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์อ่ะแบบน้อยคนที่จะแบบยิ้มแล้วมีเสน่ห์ไม่ใช่แบบยิ้มร้ายคิดอะไรอยู่อยากได้เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มีเพื่อนแบบเขาใสอ่ะ
อืม เออเออเออ เออแล้วพอได้ร่วมงานจริงๆประทับใจอะไรในตัวเขาเป็นพิเศษ
ทุกเรื่อง
ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่าง อุ้ยทำเนี่ยทำให้หนูดูแย่อีกแล้ว
ไม่แย่
ไม่ถามถึงเพื่อนไม่ถามถึงคนอื่นเลยอ่ะหนูก็แบบเอ้ยได้ร่วมงานคนอื่นเยอะเหมือนกันนะไม่ใช่แค่พี่เพื่อน
พี่เพื่อนนี่แหละ <laughs> ประทับใจในตัวทุกอย่างเลยเนาะ
มารยาทดีงามค่ะชอบเพราะว่าสมัยนี้มันหายากจากผู้ชายนึกออกไหมคะก็แบบพี่เพื่อนก็เป็นคือหนึ่งในนั้นอยู่ที่ยังเป็นคนดีอยู่ว่า
อืม เออคนดี
ค่ะก็กราบฝาก
หลับเลย
ทุกท่านด้วยนะคะ รตีลวงนะคะกำลัง on air อยู่ทั้งช่อง3นะคะก็ คือก็ครึ่งเรื่องแล้วล่ะค่ะก็เกินแบบมันเข้มข้นมานานแล้วก็อยากจะให้ติดตามให้จนจบค่ะว่าทุก character มันจะลงเอยกันยังไงค่ะ